สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงเอ็กพาแซบก็จะมาทำการผัดเผ็ดไก่ไทยนะครับ ไก่บ้านนะครับผม ตัวนี้2โล3นะครับโอ้โหเบลเลอร์เบอเตอร์เลยครับผมอันนี้ก็เครื่องนะครับตำพริกกระเทียมนะครับ แล้วก็จะมีใบกะเพราครับผมใบยี่หร่าใบมะกรูดนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงครับผม เครื่องปรุงนี่พริกกระเทียมนี่เดี๋ยวลุงเอ็กจะมีพริกแกงเผ็ดตลาดนะครับ เราเอาใส่ไปด้วยนะครับ เพิ่มความจัดจ้านนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปผัดกันเลยครับผม ใส่น้ำมันลงไปครับผม พอประมาณนะครับไก่ตัวใหญ่ครับ2โลกว่าครับผมใส่ลงไป เสร็จแล้วครับผมเราก็ใส่พริกแกงที่เราตำไว้นะครับพริกกระเทียมแล้วก็พริกแกงเผ็ดตลาดครับใส่ลงไปครับผมให้มันงอยต้มลงไปในกระทะเช่นเคยครับ เสร็จแล้วก็ผัดให้หอมนะครับ โอ้โหกระทะใหญ่มากครับผม เมื่อพริกแกงหอมแล้วนะครับเราก็ ทำการใส่ไก่นะครับที่เราหั่นไว้ครับสับไว้โอ้2โล2ครับตัวนี้2โล3นะครับใส่ลงไปครับ โอ้โหเบลอเบอเตอร์พี่น้อง ไก่โต้งครับไก่เหนียวไก่บ้านครับผมโอ้รับรองว่าแซ่บครับผม ตามด้วยน้ำล้างครกครับผมใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะเร่งไฟนะครับเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆนะครับ หอมมากๆพี่น้องขนาดยังไม่เสร็จนะครับนี่ โอ้โห หอมหอมอุ่ยหุยนะครับ กลิ่นนี้โชยมาเตะหูดังแมบๆของลุงแอ๊กพาแซ่บเช่นเคยครับผมโอ้โห กระทะใหญ่ๆครับผม2โล3นะครับตัวนี้เบลเลอร์เลยครับ อันนี้ก็มันเป็นไก่เหนียวนะครับไก่โต้งครับ เราก็ต้องเคี่ยวหน่อยนะครับ ลุงเอ็กมีสูตรแนะนำนิดหน่อยครับผมไม่รู้ว่าท่านใดทราบแล้วหรือเปล่านะครับเวลาไก่เหนียวหรือเราเคี่ยวอะไรที่เหนียวๆไม่ว่าจะเป็นเนื้อเป็นอะไรนะครับ นี่เป็นไก่เหนียวนะครับลุงเอ็กก็เคี่ยวไปแล้วลุงเอ็กมีสูตรตามความเชื่อนะครับ นี่ครับลุงเอ็กจะใส่น้ำแข็งลงไปครับตัดกับความร้อนนะครับเชื่อว่าจะทำให้ เนื้อไก่เรายุ่ยไวนะครับเป็นความเชื่อนะครับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ใส่ลงไปครับผม อ้าวเคี่ยวมาสักพักแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเรามาปรุงกันเลยนะครับ ช่วงนี้เราก็ต้องปรุงแล้วครับ ไก่ก็ได้สัก 70% แล้วครับผม ก็ยังไม่ค่อยยุ่ยเท่าไหร่นะครับ ของแซ่บของนัวใส่ลงไปครับผม มักก็ใส่ บ่มักก็ต้องใส่นะครับเด้อ บ่ใส่บ่แซ่บนะครับเด้อ ตามด้วยนี่ครับผงปรุงรสหรือรสดีครับผม เล็กน้อยครับผม ตามด้วยนี่ครับ ซอสแม็กกี้นะครับ หรือผู้ซอสฝาเขียวนะครับ ใส่ลงไปครับผม ตามด้วยนี่ครับน้ำปลาครับผม กะปริมาณเอานะครับ อันนี้ไก่ตัวใหญ่นะครับลุงเอ็กก็กะเอาไม่ได้ตวงนะ เสร็จแล้วครับผมนี่ครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับผม ใส่ลงไป อันนี้ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ เพิ่มความเข้มข้นจัดจ้านครับผม น่าจะได้แล้วครับผม รสชาติก็ได้แล้ว โอ้โห ไก่ก็เริ่มยุ่ยแล้วนะครับ สุดยอดครับผม อ้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม รสชาติได้แล้วไก่เปื่อยแล้วนะครับ สุดท้ายท้ายสุดครับผมมะกรูดครับกะเพราแล้วก็ใบยี่หร่าใส่ลงไปครับผมให้มันงอยตบลงไปในกระทะเช่นเคยครับ หอมอุ่ยหุยพี่น้องเอ้ย อ้าว คนครับโคเลโคเลครับพี่น้อง กระทะใหญ่มากเบลอเบเตอร์ เสร็จเรียบร้อยครับ ตักเสิร์ฟเลยครับผม หอมมากครับพี่น้อง แล้วก็ตักลงหม้อเสิร์ฟนะครับ มันก็เป็นกระทะใหญ่มากครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ผัดไก่ไทยนะครับ ตัวนี้2 โล 3ใหญ่มากครับผม ผัดเผ็ดนะครับ ใส่ใบกะเพราใบยี่หร่าใบมะกรูดครับผม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับลุงแอ๊กขออนุญาตไปทานข้าวก่อนนะครับ โอ้โหน่ากินมากๆครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ หรือใครจะตามลุงแอ๊กก็ได้นะครับ ทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับผมทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ